สวัสดีจ้า พี่น้องจ๋า เช้าๆ หาอาหารมาต้อนพี่ต้อนน้องอีกแล้ว สุขภาพไม่ดีนะคะ เท้าบวมเดินไม่ได้ ก็เลย นี่แหละ ไม่รู้จะทำอะไร ถ่ายคลิปทำอาหารให้พี่น้องดูแล้วกัน ไม่ได้ทำ ถ่ายคลิปตอนจะทานอาหาร <laughs> ชวนพี่น้องมาทานอาหารกัน มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องจ๋า ควันโขมงโฉงฉางกำลังร้อนๆ เลย นี่ค่ะ กำลังร้อนๆ มาจ้ะ มากินข้าวกัน มาแซ่บๆ นำกัน แกงมะละกอใส่เนื้อนะคะ แกงมะละกอใส่เนื้อ อ่อมเนื้อใส่มะละกอ ปกติชอบกินอ่อมน้ำเต้า น้ำเต้ามานี่ไม่มีก็เลยใช้มะละกอแทน <laughs> ทานข้าวเช้ากันค่ะ มาเด้อพี่น้องจ๋า มาค่ะ มาค่ะ มาทานข้าวกับติ๊กกันค่ะ ติ๊กค่ะ สวัสดีค่ะ